ค่ะวันนี้เพ็ญพามาเรียนแบบธรรมชาตินะคะ <laughs> วันนี้เพ็ญจะปลูกผักขยงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรอดหรือมันจะร่วง ก็ได้พันธุ์ผักขยงมาจากชาวบ้านนะคะ ซื้อมาทีนี้พี่เพ็ญมาประยุกต์หรือว่ามา เรียนแบบธรรมชาตินะคะ ดินพี่เพ็ญมันดำอยู่แล้วพี่เพ็ญเลยไม่ได้รองขี้วัวนะคะ จริงๆการรองขี้วัวน่าจะดี แต่ว่าพอดีเห็นดินมันดำอะค่ะ พี่เพ็ญเลยไม่รอง ก็พันธุ์ผักที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะรากก็พอมี ก็จะลองดูค่ะว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ก็พี่เพ็ญจะใช้ไม้เนี่ยนะคะไม้แย่ไปก่อนเนาะ มันน่าจะไม่ยากอะผักอะ น่าจะแย่ประมาณนี้ค่ะ เหมือนดำนาใช่ไหม ประมาณนี้แหละ ลองเรียนแบบธรรมชาติดู จะได้กินหรือไม่ได้กินเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ปลูกใส่กระถางมันตายง่ายพี่เพ็ญทำมาแล้วรู้สึกว่ามันตายง่าย ตามความพอใจเราเลยค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เลย พี่เพ็ญต้นมันเล็กพี่เพ็ญก็ใส่สัก 3-4 ต้นไป เสียบเสียบไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ตรงนี้น้ำมันชุ่มๆที่สุดเลย ลองดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไร เลือก เห็นเขาปลูกกันไม่มีรากมันก็ยังติดอะค่ะ แล้วของเพียนในรากตึมเลย มันจะรอดให้พี่เพ็ญไหม นี่ หอมมากเลย อยากกินแกงปลาขึ้นมาทันที ก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยหาขี้วัวมาใส่ใหม่นะคะพี่เป็นเอาอย่างนี้ก่อน ค่อยจะมาหาขี้วัวมาใส่เพิ่มเติม วันนี้ไม่มีเวลาครับ เอาประมาณนี้แหละ ผักขยง ส่วนมากทางอีสานใต้จะนิยมนะ ทางอื่นไม่รู้เป็นไงกินกันบ้างหรือเปล่า ปึ๊บ ความหอมนี่มาก่อนเลย บางคนเขาก็ไม่ชอบกลิ่นนะ แต่อย่างเราสายเลือดอีสานชอบกลิ่นอยู่แล้วหอมดี น่าจะโอเคนะ เมื่อคืนฝนตกมันก็เลยชุ่มเลยค่ะดู ดินชุ่มน้ำเลย ใส่เข้าไปเลย พันธุ์เรามีเยอะ ใส่เข้าไปเลยครับ เต็มที่ไม่ต้องกลัวหมด ตอนนี้พฤศจิกานะ ต่อไปแล้งไงก็ จะมีผักกินอะไรกินหรือเปล่า ทำแปลงผักไว้กินหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยฮะ ลมหนาวแรงๆมา จำเลย เอาหนาๆเข้าไว้เนาะ แดดมาออกอะไรตอนนี้เนี่ย ลืมเอาหมวกมาอีก ปึ๊บ เดี๋ยวตอนที่สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเพ็ญจะลงให้ดูนะ <laughs> ว่าเป็นยังไง ว่ารอดหรือร่วง มีหลายอย่างเลยที่เพ็ญทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็ไม่ละความพยายาม ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆ เมื่อยก็หยุด งานเราเอง จิ้มจิ้มจิ้ม ไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้ใช้นิ้วนี่หรอเว้ย ถ้าจะสะดวกกว่า นี่ใส่ไปเลยเยอะๆเลย เผื่อไม่รอด พันธุ์เรามีเยอะ พันธุ์เรามีเยอะแล้วหอมด้วย เหมือนการดำนา ทำเหมือนการดำนา โอ้เป็นพุ่มเป็นพวงขนาดนี้ไม่รอดก็ไม่รู้จะว่าไงละ <laughs> ใส่อย่างเยอะเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวดำให้เต็มเลย โอ้ยเมื่อยดาก นั่งดีกว่าครับ เมื่อยตูดเมื่อยตูด อันไหนหัวไหนท้ายเนี่ย หนาๆเข้าไว้ใช่ไหม ชืบ เดี๋ยวไปหาขี้วัวมาใส่ ชืบโอ้ยกดไม่ลง ตรงนี้ต้องเปิดน้ำใส่ให้มันแฉะแฉะตลอดเวลา มันถึงจะรอด อันนี้ฝนตกเมื่อคืนค่ะ โอ้ยังหนักเลย คนตากข้าวก็ลำบากเลยชีวิต แต่เพื่อนยังไม่เกี่ยว ดีไป ถามนะว่าข้าวที่ยังไม่เกี่ยวจะเป็นไรไหมก็บอกไม่เป็นไรมันก็อยู่บนต้นมันแหละ <laughs> ก็ถูกของแกแล้วมันก็อยู่บนต้นมันแหละ นี่ หอมมากเลยขอบอก ตำปลาร้าใส่อีออมก็อร่อย ใครกินไม่เป็นถือว่าพลาด <laughs> คนที่ไม่กินก็มีเนาะเยอะแยะ เป็นไง นายอีออมพี่เพน จะรอดหรือจะร่วง ทีนี้ก็ระบบน้ำต่อระบบน้ำครับ ก็จะใช้น้ำประปา ลดนั่นแหละ แต่เพื่อนก็มีโอ่งน้ำฝนใหญ่แล้วเยอะแยะเลย ไม่ได้ใช้ประโยชน์สักที รองไว้งั้นแหละค่ะไว้ ล้างมือล้างอะไร เข้มข้นอบต.บ้านพี่เพนเข้มข้นที่อื่นเป็นไงบ้างเนาะ <laughs> คนเก่ากับคนใหม่ โอ้สวยงาม ไม่ใช่กลับมาเหี่ยวนะคะ ไม่ใช่กลับมาจากขายของเหี่ยว เดี๋ยวก่อนไปต้องเปิดน้ำใส่ เต็มที่ โอ้รากมันออกดีมากเลย ไม่น่าจะเหี่ยวนะ ไปไปมาหมากอหนึ่งของพี่เพนโอ้โหไม่ธรรมดาเด้อ กอหนึ่งเยอะแยะเลย จริงๆในคลิปที่พี่เพนดูเขาปลูกเขาใส่ต้นเดียวเอง ไม่พี่เพนใส่เยอะจังอะ กลัวไม่รอดอ่ะ เดี๋ยวไปเอาขี้วัวมาอัด มันจะไม่รอดได้ไง เปิดน้ำใส่แฉะแฉะ มันต้องรอดสิดินตรงนี้ไม่เคยมีเคมีด้วย มันต้องรอดสิครับ ดำดูดินบ้านพี่เพนได้ดำปิดปี ก็ประมาณนี้เลยค่ะเนี่ย จับเสียบจับเสียบเลยไม่ต้องซีเรียสเลย ให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพนจะได้ทำให้เสร็จนะ นี่ค่ะโอเคเลย ก็เหลือพันอีกนิดนึงพี่เพนกะว่าน่าจะพอดีแล้วทีนี้พี่เพนก็จะเปิดน้ำรดให้มันแฉะแฉะ ที่พี่เพนกั้นอย่างนี้ก็กลัวไก่อย่างว่าแหละดูดิแต่ขายพี่เพนก็ล้อมหมดแล้วละแต่ว่าก็กลัวไก่ เดี๋ยวพี่เพนจะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้พี่เพนสวัสดีจ้า